สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฝอ Factory ค่ะ
Let's go.
พวกเราจากกลุ่ม Diamondfiveshine ค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวฟ้าบุญมาอ่อง
ดิฉันนางสาวเพชริกายากินหอ
จะมาสัมภาษณ์พี่ผู้จัดการร้านเฝอ Factory นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
อ่าพี่ชื่ออิชิวัตรวงศ์ธีรสิทธิ์นะครับผมพี่เล่นอ่าพี่ชื่อน็อตนะคะเป็นผู้จัดการร้านเฝอ Factory สาขาสองพี่น้องครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่น็อต
ครับผม
หนูขออนุญาตสัมภาษณ์พี่น็อตนะคะ
ได้ครับ
คำถามแรกนะคะ ธุรกิจนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ธุรกิจนี้เปิดมาได้ประมาณอ่าแปดเดือนฮะประมาณแปดเดือนเปิดตั้งแต่เดือนอ่าเดือนกรกฎาครับผมแต่ว่าธุรกิจนี้ก็คือเปลี่ยนมาเป็นสองรูปแบบแล้วคือรูปแบบแรกจะเป็นแบบ à la carte แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนมาเป็นเฝอ Factory ครับผม
อ๋อ และปัจจุบันพนักงานที่ร้านนี้มีประมาณกี่คนคะ
อืมพนักงานที่ร้านถ้าเป็นประจำตอนนี้จะอยู่ที่สิบเอ็ดคนประมาณสิบเอ็ดคนแล้วจะมีพนักงานมาพาร์ทไทม์ด้วยในแต่ละตำแหน่งประมาณนี้ถ้ารวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณสิบสี่คนสิบสี่คน
แล้วการทำธุรกิจธุรกิจนี้มีความท้าทายอะไรบ้างคะ
ความท้าทายค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของอ่า ปริมาณวัตถุดิบที่เราจะต้องประมาณว่าจะต้องใช้ในแต่ละวันเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพอาหารอีกคุณภาพสินค้าที่ต้องส่งออกไปอะไรเงี้ยฮะก็คือมันจะค่อนข้างต้องมองหลายๆด้านเลยในเรื่องของต้นทุนราคาอีกที่ที่มันจะมีความผันผวนในแต่ละรอบการซื้อ ประมาณนี้
ค่ะ แล้วจากที่เปิดร้านมาพี่มีอุปสรรคต่อการเปิดร้านอะไรบ้างคะ แล้วรับมือยังไงคะ
อุปสรรคแรกเลยนั่นก็คือในเรื่องของอย่างที่บอกว่าเรื่องของการกะ อ่าปริมาณ ของวัตถุดิบหรือแม้แต่อ่าในเรื่องของปัญหาของลูกค้าเช่นลูกค้าบอกว่าไอ้สิ่งนี้ไม่ดีอันนั้นไม่อันนั้นอันนั้นไม่ดีอันนี้พี่พี่สั่งมาเยอะเกินพี่เอาคืนได้ไหม อะไรอย่างนี้หรือเป็นบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นที่เราอาจจะ อ่าทำความเข้าใจกับลูกค้าที่ไม่ได้แบบว่าเคลียร์มากบางทีลูกค้าอาจจะเข้าใจผิดบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็ต้องเป็นเคส by เคสที่เราต้องต้องต้องแก้ปัญหากันประมาณนี้ฮะ
หนูอยากจะขอคำแนะนำจากพี่ได้ไหมคะว่า ถ้าหากว่าหนูจะทำธุรกิจนี้หนูต้องคำนึงอะไรบ้างคะ
หนึ่งเลย ต้นทุนต้นทุนวัตถุดิบอันนี้สำคัญที่สุดเพราะสมมุติว่าเราจะทำธุรกิจบุฟเฟ่ต์เราต้องกำหนดอย่างแรกเลยเราต้องกำหนดรายอาหารก่อนว่าเราจะใช้เนื้อสัตว์อะไรบ้าง อันเนื้อสัตว์อันไหนเป็นเนื้อสัตว์หลักแล้วก็ในเรื่องของวัตถุดิบอื่นๆเช่นในเรื่องของ เขาเรียกว่าพวกลูกชิ้นพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นวัตถุดิบรองลงมาเงี้ยที่เขาจะกินคู่กันเนี้ยเราจะมีประมาณกี่อย่างแล้วแต่ละอย่างเนี้ยเราก็ต้องดูในเรื่องของต้นทุนเป็นหลักเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราทำเป็นหัวบุฟเฟ่ต์ราคานี้แต่เราใช้วัตถุดิบที่เอ่อต้นทุนค่อนข้างสูงเนี้ยร้านเราก็มีโอกาสที่จะขาดทุนค่อนข้างเยอะแล้วก็ในเรื่องของปริมาณเอ่อในการเสิร์ฟเหมือนกัน ให้อะไรที่มันปริมาณที่มันโอเวอร์เกินไปบางทีลูกค้ากินเหลือพอลูกค้ากินเหลือแล้วเราไม่กล้าปรับ ไม่กล้าปรับเงินลูกค้าอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นต้นทุนเราแหละที่มันหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของต้นทุนปริมาณในการเสิร์ฟแต่ละครั้งอันเนี้ยที่เราจะต้องต้องค่อนข้างคิดให้ถี่ถ้วนแล้วก็ในเรื่องของ อ่า การบริหารจัดการสต็อกเหมือนกันอันเนี้ยสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดร้านบุฟเฟ่ต์แล้วไอ้นู่นหมดไอ้นี่หมดไอ้นั้นไม่พออย่างเงี้ยมันทำให้ลูกค้าแบบว่าไม่เชื่อมั่นในในในร้านเราและทำให้ลูกค้า เลือกไปกินร้านอื่นที่เขามีของพร้อมกว่าหรือมีของที่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นต้องมองสามสามเรื่องนี้เป็นเป็นจุดสำคัญส่วนในเรื่องของงานงานบริการหรือความเร็วอะไรเงี้ยมันจะเป็นเอ่อส่วนส่วนรองลงมาที่เราสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขกันได้แต่ถ้าเกิดไอ้สามส่วนหลักเนี้ยเราให้ความสำคัญไม่มากพอหรือเป็นสามส่วนที่เรามองข้ามหรือเราผิดพลาดไปเนี่ยมันจะมีผลต่อต้นทุนมากเลย
ค่ะอ่าเฝอ Factory นี้มีหลายสาขา แล้วเฝอที่สองพี่น้องที่หนูมาเนี่ยค่ะหนูอยากรู้ว่าจากที่พี่เปิดมาเรียกว่าประสบความสำเร็จได้หรือยังคะ
อ่า ตอนนี้พอดีว่าเราเราเพิ่งเราเพิ่งเปลี่ยนเนาะเพิ่งเปลี่ยนที่บอกไปว่าเพิ่งเปลี่ยนจาก à la carte มาเป็นบุฟเฟ่ไปเนี่ยมันเพิ่งจะตอนนี้เพิ่งจะเปิดประมาณได้เท่าไหร่นะประมาณสองสัปดาห์ก็ยังเรียกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะขอเรียกว่าเป็นช่วงดูใจ ช่วงดูใจกันไปก่อนเพราะว่าการทำธุรกิจอย่างเงี้ยอะไรก็แล้วแต่นะ ช่วงสามเดือนแรกอ่ะมันจะเป็นช่วงที่ peak ช่วงที่บูมแต่คิดว่ายังไงสำหรับ สำหรับคนในพื้นที่เนี่ยที่เขาเอ่อชอบกินบุฟเฟ่ต์กันอยู่แล้วแล้วร้านเราก็คือมีข้อที่แตกต่างจากจากที่อื่นเลยก็คือหนึ่งเรามีน้ำซุปเฝอ น้ำซุปเฝอเป็นน้ำซุปสูตรพิเศษอยู่แล้วเนาะก็คือเป็นสูตรของเวียดนามอย่างเงี้ยอันเนี้ยที่เราแตกต่างจากที่อื่นมีที่นี่ที่เดียวในอ่าสองพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึงก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเราจะเป็นน้ำจิ้มสองสองน้ำจิ้มผสมกันนั่นก็คืออ่าน้ำจิ้มของซอสฮอยซินแล้วก็ซอสพริกเราจะผสมกันอย่างละครึ่งอันนี้คือสูตรพิเศษอยู่แล้วซึ่งเราแตกต่างจากที่อื่นไม่เหมือนที่อื่นอยู่แล้วมีน้ำจิ้มตัวเนี้ยที่ซึ่งเป็น signature เรียกว่า signature การจุดขายของเราซึ่งก็คิดว่ายังไงอนาคตเราเรามีตรงนี้ที่แตกต่างที่อื่นยังไงเรา ธุรกิจน่าจะไปไปรอดไปรอดอยู่แล้ว อืม
Nice.
พวกเราขอขอบคุณพี่น็อตมากนะคะที่ให้การสัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม